วันนี้วัดเบิกทอดกฐินแล้ว หมดโยม พรุ่งนี้ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าปีหนึ่งวัดหนึ่งรับผ้ากฐินได้เพียงครั้งเดียว นี่ก็เรียกว่าจำเพาะคราว บุญการทอดกฐินที่เป็นพิเศษประการที่สี่เนี่ย เขาจำกัดบุคคลด้วย คือผู้รับ เขาจำกัดผู้รับ โยมทำหน้าที่เป็นผู้ให้ ใครก็ได้ให้ แต่ผู้รับนี่เขาจำกัด จำกัดว่าผู้ที่จะรับผ้ากฐินของโยมได้นั้นต้องเป็นพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาในอาวาสนั้นๆเท่านั้นอยู่ จากวัดอื่น มารับไม่ได้ ต้องเป็นพระที่อยู่จำพรรษาในอาวาสนี้เท่านั้น นี่เขาเรียกว่าจำเพาะผู้รับ ประการที่ห้าบุญพิเศษเนี่ย เขาจำกัดผ้าที่จะนำมาถวายเป็นผ้ากฐิน ส่วนมากเราจะนิยมเป็นผ้าไตร คำว่าไตรนี่เขาแปลว่าสามอยู่ ไตรนี้เขาแปลว่าสาม เพราะในไตรนั้นมันมีอยู่สามชิ้นด้วยกัน เขาเรียกว่าไตรจีวร มีสามชิ้นด้วยกัน ชิ้นที่หนึ่งเขาเรียกว่าผ้าสบงใช้สำหรับนุ่ง ชิ้นที่สองเขาเรียกว่าจีวรใช้สำหรับห่ม ชิ้นที่สามเขาเรียกว่าผ้าสังฆาติใช้สำหรับพาดบ่า สามชิ้นนี้รวมกันในชุดเดียวเขาเรียกว่าไตรจีวร ผ้าที่เราจะนำมาเป็นผ้ากฐินได้นั้นต้องเป็นสามชิ้นนี้ ชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้ ไม่ครบไตรก็ได้อยู่ ผ้าสบงผืนเดียวก็ทำเป็นผ้ากฐินได้ จีวรผืนเดียวก็ทำเป็นผ้ากฐินได้ สังฆาติผืนเดียวก็ทำเป็นผ้ากฐินได้ เพราะสมัยพุทธกาลบางวัดเขาก็เย็บเป็นจีวร บางวัดเขาก็เย็บสบงแค่ผืนเดียวอยู่ เพราะเวลาพระสงฆ์ท่านกรานผ้ากฐินแล้ว จะครองผ้ากฐินของโยม บางรูปก็ครองทั้งสามผืนเลย บางรูปเจ้าอาวาสบางรูปก็ครองผืนเดียว อาจจะใช้เป็นสบงผืนเดียว หรือเอาเฉพาะจีวรผืนเดียวเป็นผ้าครองอยู่ ผืนใดผืนหนึ่งเราถวายเป็นผ้ากฐินได้ ผ้าอาบน้ำฝนเรานำมาเป็นผ้ากฐินไม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นสามชิ้นนี้ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ที่จะนำมาเป็นผ้ากฐินได้ นี่ก็จำกัดผ้าที่จะนำมาเป็นผ้ากฐิน เพราะฉะนั้นวันนี้โยมก็เตรียมทั้งผ้าไตร ครบทั้งสามผืนหนึ่งชุดมาเป็นผ้ากฐิน เมื่อเราถวายเป็นผ้ากฐินแล้ว โยมก็คือหมดหน้าที่ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่จะนำผ้านี้ไปกรานผ้ากฐินในอุโบสถ เพื่อให้เกิดอานิสงส์ อานิสงส์ของพระโยมมาทอดกฐินทุกคนในวันนี้ เท่ากับว่าทำให้พระสงฆ์แต่ละรูปที่อยู่จำพรรษาในอาวาสแห่งนี้ ปราศจากโทษอาบัติ โยมสงเคราะห์พระวินัย พระสงฆ์รักษาพระวินัย โยมสงเคราะห์พระวินัย สงเคราะห์ไม่ให้พระภิกษุต้องเกิดโทษ สงเคราะห์พระภิกษุไม่ให้เป็นอาบัติ เพราะอะไร เพราะหนึ่ง จีวรที่เกิดขึ้นแก่พระภิกษุ จีวรที่เกิดขึ้นแก่พระภิกษุ โดยที่ภิกษุไม่ได้ใช้จีวรนั้น ถ้าเก็บไว้เกิน 10 คืน เป็นอาบัติ แต่เมื่อโยมถวายผ้ากฐินแล้ว เก็บไว้เกิน 10 คืน ก็ไม่เป็นอาบัติอยู่ นี่เท่ากับว่าโยมสงเคราะห์พระวินัย ให้แก่พระสงฆ์ปราศจากโทษ ปราศจากอาบัติ ญาติโยมก็จะได้อานิสงส์ อานิสงส์ประการแรกทำให้เราได้สะสมบุญ อานิสงส์ประการที่สองการให้ทาน เท่ากับว่าเป็นการต่ออายุให้กับตัวเรา ต่อเวลาให้กับตัวเราด้วย ให้เราได้มีเวลาในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อไป และเวลาถวายผ้ากฐินหรือให้ทานในโยม ให้โยมนึกถึงสาวกลูก ถวายทานแต่ละครั้งให้ทานแต่ละครั้งเขาจะปรารถนาว่า ไม่ใช่ปรารถนาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่อยู่ เขาไม่ได้ปรารถนาว่าจะให้มีทรัพย์เท่านั้นเท่านี้เขาไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้น แต่นันทะผู้นี้ปรารถนาว่าเกิดมาชาติหนึ่งชาติใด คำว่าไม่มี ขออย่าได้พบอย่าได้เจอ อย่าได้เห็นเลย คำว่าไม่มี แสดงว่าพอมาเกิดในภพนี้ชาตินี้เขามีทุกอย่าง คำว่าโน้นก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีไม่เคยได้ยินเลย บอกพ่อบอกแม่ต้องการสิ่งนั้นเขาได้หมดทุกอย่าง คำว่าไอ้นั้นไม่มีไอ้นี้ไม่มีไม่มีเลยได้ครบทุกอย่าง ฉะนั้นเราทุกคนทุกท่านที่มาร่วมทอดกฐินในวันนี้ เป็นการสะสมบุญ สร้างบารมีให้กับตัวเอง โยมอย่าคิดว่าทานที่เราให้เนี่ยมันน้อยนิด โยมอย่าไปคิดว่าเรา เขาทำพุ่มกฐินมาเรามีเงิน 2-3 พันเนี่ยถ้าทำเป็นพุ่มกฐินมาอายเขา โยมไม่ต้องอายต่อการทำความดี โยมไม่ต้องอายต่อการทำความดี เขาจะมาเป็นพุ่มกฐินใบพันทั้งหมดก็ช่างเขา เขาจะมาเป็นใบ500ทั้งหมดก็ช่างเขา
ถ้าบอกไม่มันตึงไปหรอก คุณแม่ละไม้พาณิชย์ ในยุคทำธุรกิจกันแต่ว่าเปิดร้านไอ้คาเฟ่ไหม ร้านลูกร้านตาโนดเอามาทำคาเฟ่ตั้งว่า วันก่อนเอาแต่ฉันน่ะลูกล่องไม่ผือ3,000ไปรับวันดี ต่อไปจะได้ประกาศยอดอนุโมทนา ในวันนี้โยมนะ และก็แจ้งโยมให้ทราบว่าถ้าประกาศชื่อท่านใดหรือตกหล่นท่านใดก็คอยมาแจ้ง เพราะถือว่า อาจจะคลุกคลักมั่งเป็นธรรมดา และก็ประกาศชื่อท่านใดเร็วนี้นำปัจจัยที่ใส่ในซองสีน้ำตาลมาประเคนเจ้าวาด เสร็จทีนี้ก็รับวัตถุมงคล กลับไปให้ลูกให้หลานที่บ้านนะ ธนาพอคลายแม่วิน แม่เฮมทองขาวจากจังหวัดยะลา 5,150 บาท นำปัจจัยมาประเคนได้เลยโยมและการนำวัตถุมงคลกลับไปนะครับ นางละมอมแสงแก้ว นางดารณีอ่อนแก้ว 8,020 บาท นี่เด็กเองลายมืออ่านไม่ออก นายนิดภักดีและลูกๆ 17,210 บาท คณะแม่ปริมพงสงและญาติพี่น้องบ้านเกาะนางโดย จังหวัดนครศรีธรรมราช 6,750 บาท คณะลูกหลานพ่อชายแม่จับมากยิม 12,230 บาท พวงใจไม่รู้ก็ให้กี่องค์ แต่ว่าให้องค์เดียวว่าให้ตักซองแล้วไม่โลแดงเหรอประมาณนี้ ในไหนก็มาจากปากติ้นปีนี้ ให้หมากก็ได้ไปบอกว่าก็แจกปลาปีหน้าได้มาตอดลาว ไม่ปีหน้าตอดวันอื่นถูก ครอบครัวแม่เส้น ควันนาพร้อมด้วยลูกหลาน 11,600 บาท นางเคลือบคุณอ้อยคุณซ้นและเพื่อนเพื่อนหาดใหญ่บ้านคลองเตย 22,917 บาท ต่อไปนะครับ 22,977 บาท นางสำเนียงนางแดงและน้องๆ 12,200 บาท นางสำเนียงและนางแดงนี่แจ้งไปเลยครับพี่น้องกี่คน ในเอากรอบตัวผมแต่เดียว นางบุญเรือนกิตติโสภา นางเตือนใจเพ่งระวาและลูกๆหลานๆและเพื่อนๆ
พุทธศาสนิกชน สืบทอดพระศาสนารักษาไว้เป็นกุศล สูงค่าเป็นมงคลสู่ชีวิตให้รุ่งเรืองมั่งมีโภคทรัพย์เกียรติศักดิ์ ลือเลืองปัญญาก็ปราดเปรื่องโชคประเทืองผิวผ่องพรรณ ทอดกฐินสามัคคีทำความดีสู่สวรรค์จนชั่วกับชั่วกันที่เราฝัน ปรารถนา พุทธานุญา ในพระศาสนา หลังออกพรรษาต่างศรัทธากันทั่วถิ่น ตั้งแต่พุทธกาลที่ลูกหลานเคยได้ยิน ถึงเวลาทอดกฐิน สร้างกุศล บุญสุนทาน อานิสงส์ใดๆ จะยิ่งใหญ่ ไพศาลเท่าน้อมนำสักการอุทิศทานบารมี บุญใหญ่ทอดกฐิน ทั่วทุกถิ่น ทุกที่ งานบุญประเพณี พุทธศาสนิกชน สืบทอดพระศาสนา รักษาไว้เป็นกุศล สูงค่าเป็นมงคล สู่ชีวิตให้รุ่งเรือง มั่งมีโภคทรัพย์ เกียรติศักดิ์ ลือเลือง ปัญญาก็ปราดเปรื่อง โชคประเทืองผิวผ่องพรรณ ทอดกฐินสามัคคี ทำความดีสู่สวรรค์